สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารนะคะแม่บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาแจ้งผลการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินภาวะฝนแล้งนะคะ หรือเงินภัยแล้งนั่นเองนะคะ ปีการผลิต สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะ จะเป็นจังหวัดใดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานธกสจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เขาได้มีการประกาศนะคะ ผลการโอนเงินตารางโอนเงินภัยแล้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แจ้งผลการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ภาวะฝนแล้งปี สองห้าหกสอง จังหวัดนครราชสีมา ห้า อำเภอนะคะ หนึ่ง ด่านขุนทด สอง อำเภอหนองบุญมาก สาม อำเภอประทาย สี่ อำเภอห้วยแถลง ห้า อำเภอพิมายนะคะ ท่านใดสามารถตรวจสอบยอดเงินที่โอนเข้าผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ที่แอปพลิเคชัน A-Mobile ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสาม นะคะ สามารถกดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสาม นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็สามารถไปเบิกได้ที่สาขาเลยนะคะ และก็ถ้ายังไม่ประสงค์ที่จะเบิกหรือถอนเงินนะคะ ก็จะไม่มีการดึงเงินคืนในกรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ก็เป็นประกาศจากทางธกส.สาขาจังหวัดนครราชสีมานะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ